เคยลองคิดดูเล่นๆไหมครับว่าถ้ามีแค่แนวคิดเดียวที่มันทรงพลังมากๆ จนกลายเป็นรากฐานของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่แทบทุกแขนงเลยเนี่ย มันจะเป็นยังไงไอเดียที่ซ่อนตัวอยู่เบื้องหลังทุกอย่าง ตั้งแต่จักรวาลไปจนถึงอะตอมเอาละครับเรามาไขปริศนานี้ไปพร้อม ๆ กัน อย่างแรกเลยนะฮะแบบจำลองมาตรฐานของฟิสิกส์อนุภาค ฟังดูอาจจะยากนะครับ แต่มันก็คือแผนที่ที่อธิบายทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลเรานี่แหละครับ ตั้งแต่อนุภาคที่เล็กที่สุดไปจนถึงแรงพื้นฐานต่างๆ ซึ่งทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้เนี่ยก็ต้องพึ่งพาไอเดียลับๆ ที่ว่านี่แหละครับ ไม่ใช่แค่นั้นนะครับ แม้แต่เทคโนโลยีแห่งอนาคตอย่างคอมพิวเตอร์ควอนตัมก็กำลังถูกสร้างขึ้นบนหลักการเดียวกันเป๊ะเลย คือมันใช้ไอเดียนี้ไปจัดการกับสัญญาณรบกวนในระดับที่เล็กเล็กมากๆอะครับ คือแบบโลกของควอนตัมเลยนะ คิดดูสิว่ามันเชื่อมกันได้ยังไง แต่ที่มันพีคกว่านั้นอีกก็คือขนาดแวดวงที่ดูเหมือนจะห่างไกลกันสุดๆ อย่างเศรษฐศาสตร์สมัยใหม่ ที่พยายามจะเข้าใจพฤติกรรมของมนุษย์เราเนี่ย ก็ยังเอาหลักการเดียวกันนี้ไปใช้เป็นเครื่องมือสำคัญในการวิเคราะห์เลยครับ เอ๊ะแล้วตกลงอะไรกันแน่ที่มันเชื่อมทุกอย่างนี้เข้าไว้ด้วยกัน ฟิสิกส์ คอมพิวเตอร์ เศรษฐศาสตร์ คำตอบมันน่าสนใจมากครับ เพราะมันไม่ได้อยู่ที่ว่าแนวคิดนั้นคืออะไร แต่อยู่ที่ว่าใครกันแน่ที่เป็นคนคิด และคนคนนั้นก็คือเอมมี่ เนอเทอร์ครับ นักคณิตศาสตร์หญิงอัจฉริยะที่ด้วยความเข้าใจอันลึกซึ้งเพียงเรื่องเดียว ได้เปลี่ยนโฉมหน้าโลกวิทยาศาสตร์ไปตลอดกาลเลย แต่เรื่องราวมันไม่ได้สวยหรูขนาดนั้นนะครับ การเดินทางของเนเธอร์เนี่ยต้องบอกว่าเริ่มต้นในยุคสมัยที่ยังไม่พร้อมสำหรับผู้หญิงเก่งๆ แบบเธอเลย ตอนเรียนปริญญาเอกเนี่ยเธอศึกษาเรื่องที่ซับซ้อนมากที่เรียกว่าทฤษฎี invariant พูดง่ายๆก็คือการตามหาสิ่งที่มันไม่เปลี่ยนแปลง ในขณะที่ทุกอย่างรอบตัวมันกำลังเปลี่ยนแปลงไป ซึ่งนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นที่สำคัญมากๆ ที่จะนำไปสู่การค้นพบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเธอ แล้วเพื่อให้เห็นภาพว่าเธอต้องเจออะไรบ้างนะครับ ลองดูคำพูดนี้สิ นี่คือคำพูดจากคณะกรรมการมหาวิทยาลัยเลยนะ ที่บอกว่าการตัดสินใจครั้งนี้คงจะง่ายกว่ามาก ถ้าผู้สมัครเป็นผู้ชาย โอ้โห มันเจ็บปวดแล้วก็สะท้อนอคติในยุคนั้นได้ชัดเจนสุดๆ เลยครับ แต่ในความมืดมิดก็ยังมีแสงสว่างครับ เดวิดฮิลเบิร์นซึ่งเป็นนักคณิตศาสตร์เบอร์หนึ่งของโลกในตอนนั้น เขามองเห็นความสามารถของเธอครับ ไม่ได้สนใจเรื่องเพศหรือธรรมเนียมอะไรเลย แล้วก็เลยเชิญเธอมาที่เกอทิงเงิน เพื่อมาแก้ปัญหาที่แม้แต่ไอน์สไตน์ยังต้องปวดหัวเลยครับ และนี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของมหากาพย์ทางวิทยาศาสตร์ที่เนอเทอร์กำลังจะก้าวเข้ามาเป็นตัวเอก คือมาเป็นอย่างนี้ครับ ทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปของไอน์สไตน์เนี่ยมันสุดยอดมาก ปฏิวัติวงการเลย แต่มันดันมีปัญหาใหญ่อยู่อย่างหนึ่ง คือมันดูเหมือนจะไปขัดกับกฎที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดของฟิสิกส์ นั่นก็คือกฎการอนุรักษ์พลังงาน ซึ่งนี่ถือว่าเป็นวิกฤตครั้งใหญ่เลยนะครับในวงการฟิสิกส์ตอนนั้น แล้วถ้าพลังงานมันไม่อนุรักษ์ล่ะ มันจะเกิดอะไรขึ้น ลองคิดดูสิครับ มันก็เหมือนกับว่าพลังงานสามารถหายวับไปเฉยๆ หรือโผล่ขึ้นมาจากอากาศก็ได้ แบบนี้กฎฟิสิกส์ที่เราเคยเชื่อมั่นมาตลอดก็พังทลายหมดสิครับ น่ากลัวนะ แต่ท่ามกลางความสับสนวุ่นวายทั้งหมดนี้แหละครับ เนอเทอร์ได้ก้าวเข้ามาพร้อมกับคำตอบที่ทั้งเรียบง่าย ทั้งสวยงามจนไม่น่าเชื่อ ก่อนจะไปต่อ เราต้องมาทำความเข้าใจคำว่าสมมาตรในทางฟิสิกส์กันก่อนนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องความสวยงามแบบซ้ายขวาเท่ากันนะ แต่มันคือการที่อะไรบางอย่าง มันยังคงเหมือนเดิม ถึงแม้จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น อย่างเช่น กฎฟิสิกส์วันนี้กับกฎฟิสิกส์เมื่อวาน มันก็ยังเป็นกฎเดียวกัน นี่แหละครับที่เราเรียกว่า สมมาตรเชิงเวลา เพื่อเห็นภาพชัดขึ้นลองนึกถึงนักสเก็ตน้ำแข็งดูนะครับ ตอนที่เขากางแขนออกเขาจะหมุนช้าๆใช่ไหมครับ แต่วินาทีที่เขาหุบแขนเข้าหาตัวพรึบเขาจะหมุนเร็วขึ้นมาทันทีเลยทำไมถึงเป็นแบบนั้น นั่นก็เพราะว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุมที่ต้องถูกอนุรักษ์ หรือรักษาให้คงที่อยู่นั่นเองครับ และนี่คือจุดไคลแม็กซ์ครับ เมอร์เทอร์พิสูจน์ให้เห็นเลยว่าความสมมาตรกับการอนุรักษ์เนี่ยมันคือเหรียญเดียวกันที่มีสองด้าน คือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเจอสมมาตรในธรรมชาติ เราก็จะเจอปริมาณที่ถูกอนุรักษ์คู่กันเสมอ อย่างสมมาตรของเวลาที่เราพูดถึงตะกี้ มันก็เชื่อมตรงกับการอนุรักษ์พลังงานเลย นี่คือหัวใจของทฤษฎีบทของเนอเทอร์ที่มาไขปริศนาของไอน์สไตน์ได้สำเร็จ และก็เป็นเหตุผลว่าทำไมแนวคิดของเธอถึงได้ยิ่งใหญ่ จนกลายเป็นรากฐานของทั้งฟิสิกส์อนุภาคและคอมพิวเตอร์ควอนตัมได้ไงล่ะครับ แต่เรื่องมันน่าเศร้าครับ ในขณะที่เนอเทอร์กำลังไขความลับที่ลึกที่สุดของจักรวาล โลกแห่งความจริงข้างนอกนั่น กลับกำลังจะเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้น ในช่วงเวลานั้นมหาวิทยาลัยเกิทิงเงินที่เธอทำงานอยู่ มันเป็นเหมือนสวรรค์ของนักวิชาการเลยนะครับ เป็นที่ที่คนเก่งๆจากทั่วโลกมารวมตัวกัน บรรยากาศมันเต็มไปด้วยความเปิดกว้าง พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แต่สวรรค์แห่งนี้กำลังจะล่มสลายลงในไม่ช้า แล้วภาพมันก็ตัดมาที่คำพูดนี้ครับ เป็นคำตอบของเดวิดฮิวเบิร์ตตอนที่รัฐมนตรีนาซีถามว่าสถาบันเดือดร้อนไหม จากการกวาดล้างนักวิทยาศาสตร์ชาวยิวฮิวเบิร์ตตอบกลับไปว่า เดือดร้อนเหรอ มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วต่างหาก เป็นคำพูดที่คมกริบแล้วก็สะท้อนให้เห็นเลยว่า โลกแห่งปัญญานั้นถูกทำลายจนไม่เหลือซาก และแน่นอนครับในฐานะที่เป็นปัญญาชนชาวยิว เนอเทอร์ก็เป็นหนึ่งในคนที่โดนผลกระทบเต็มๆ เธอถูกปลดออกจากตำแหน่ง แล้วก็ต้องหนีตายเพื่อเอาชีวิตรอดไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่สหรัฐอเมริกา เรื่องราวในช่วงท้ายของชีวิตเธอนี่ก็เศร้าไม่แพ้กันเลยครับ มันเหมือนเป็นภาพสะท้อนของมรดกที่ยิ่งใหญ่ของเธอ ที่เกือบจะถูกลืมเลือนไปตลอดกาล คือหลังจากที่เธอเสียชีวิตไปนะครับ เถ้ากระดูกของเธอเนี่ยกลับถูกเก็บลืมเอาไว้ในลิ้นชักนานถึง 29 ปี ลองนึกภาพดูสิครับ ก่อนที่จะมีคนนำไปฝังอย่างลับๆ ไม่มีป้ายชื่อไม่มีอะไรเลย เป็นเวลาหลายสิบปีที่ไม่มีใครรู้เลยครับว่าหนึ่งในนักคณิตศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกนอนพักอยู่ที่ไหน จนกระทั่งเกือบจะสายเกินไปจริง ๆ ที่มีคนไปค้นพบ เรื่องราวทั้งหมดของเอมี่เนอร์เตอร์มันทำให้เราต้องกลับมาคิดนะครับว่า เอ แล้วมันยังมีอัจฉริยะอีกกี่คนกันนะ ที่ยังคงซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของประวัติศาสตร์ ที่ผลงานของพวกเขาถูกมองข้าม หรืออาจจะเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่จะเปลี่ยนความเข้าใจของเราไปเลยก็ได้ ใครจะไปรู้ล่ะครับ